ส่วนตัวผมจะบอกคนว่าทุกครั้งที่เราทำบุญหรือทำงานไหว้ครูทุกครั้งกับครูบาอาจารย์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต่อให้จะตายคาเวทีขนาดนี้ผมก็ยอมถวายนะ เพราะผมถือว่าชีวิตเนี้ยผมฝากให้กับครูบาอาจารย์หมดละ ใครจะมองเราว่างมงายก็ไม่สนใจครับเพราะว่าส่วนตัวจะบอกคุณว่า ในโลกเนี้ย อะไรก็ตามที่ หลวงพ่อท่านเคยบอกผมว่าครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณเนี่ย ท่านจะทิ้งเราไหมหลวงพ่อก็บอกว่าท่านไม่ต่างกับพ่อแม่บิดามารดาผู้ให้กำเนิดเราหรอกไม่มีพ่อแม่ในโลกนี้ที่ไหนที่อยากเห็นลูกมีความทุกข์ ไม่อยากเห็นลูกมีความสุขไม่อยากเห็นความเจริญของของลูกทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยมันไม่มีเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่หลวงพ่อท่านบอกผมเนี่ย ผมก็ถวายกายถวายใจให้กับเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่พรหมญาณอย่างสมบูรณ์ เรียกว่าหมอบกับหมอบราบคาบแก้วไม่มีสิ่งใดที่เป็นวิจิกิจฉาในใจแม้แต่น้อย ฉะนั้นทุกครั้งที่ใช้ไพ่พรหมญาณก็จะบอกคุณว่า ไม่มีอะไรหรอก ฝากใจให้ครูบาอาจารย์ท่านเถอะ ท่านสงเคราะห์คุณเต็มที่อยู่แล้วไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ไปทำหน้าที่ในการสั่งสมบุญบารมีให้คุณมีคุณงามความดีมีบุญกุศลที่สูงขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วบุญบารมีนั้นแหละจะติดตัวคุณข้ามภพข้ามชาติไป เรื่องเงินเรื่องปัจจัยเรื่องทายทานที่คุณได้รับจากการดูดวงมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่บุญกุศลที่คุณทำทุกครั้งดูดวงทุกครั้งช่วยคนทุกครั้งสั่งสมบุญบารมีอันนี้มันจะทำให้คุณก้าวเข้าสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง ตามแนวคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สวัสดีค่ะ อ่าชื่อเจนนี่ค่ะ เรียนพรหมยานรุ่นที่ แปดสิบ ความประทับใจค่ะที่รอคอยที่จะมาไหว้ครูประจำปี ก็คือครั้งนี้เป็นปีที่สองแล้ว ครั้งที่แล้วที่มาไปก็คือกลับไปมีปาฏิหาริย์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็ลูกดวงที่เข้ามาแล้วเราสามารถช่วยเหลือคนที่เขากำลังมีความทุกข์แม้กระทั่งความเป็นความตายทำให้มีปาฏิหาริย์แล้วก็ได้รับเสียงขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเราปิติแล้วเรามีความสุขทุกครั้งที่ ที่พาเขาหลุดจากความทุกข์ที่เราเคยมีมาอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อเสียงครับพรหมยานครับเรียนรุ่นสัญจรสามพัทยาครับเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รู้สึกถึงความตั้งใจแล้วก็พลังความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ครับมีความเมตตากับลูกศิษย์ครับ
จิรพัฒน์แต่งชาติค่ะพี่เรียนรุ่นแปดสิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่หมอศิรินไพ่พรหมยานค่ะ เรียนสัญจรห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรค่ะ พรพรหมยานค่ะ เรียนสัญจรห้าเหมือนกันค่ะ
รู้สึกว่ามันมันมันปลื้มนะคะแล้วก็ได้สัมผัสครูบาอาจารย์ที่แท้จริงเลยค่ะวันนี้
ครูบาอาจารย์น่าจะ ส่งมาให้กับลูกศิษย์ทุกๆท่านอยู่แล้วค่ะเพราะได้รับพลังค่อนข้างมากค่ะแล้วค่อนข้างปิติสุขมากๆค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็แบบมันเหมือนแบบว่า จะบอกว่าตื่นเต้นก็ไม่ใช่ มันเหมือนแบบว่าเหมือนเราได้รับพลังงานจากจากจากอาจารย์จริงๆอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยธิดาเสรีเบญจพลนะคะ หรือว่าฉายาปิยธิดาพรหมยานนะคะ เรียนรุ่น เก้าสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวนะคะ เรียนรุ่น เก้าสิบพรหมยานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชฎาพรค่ะ ชื่อชชฎาพรหมยานค่ะเรียนรุ่น เก้าสิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัญญพัฒน์ทรัพย์ยืนยงนะคะ พัชรพรหมยานรุ่น เก้าสิบ ค่ะ
ก็ได้มานะคะกราบครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะในการที่มาครั้งแรกนะคะ เพราะว่าทุกอย่างจัดระเบียบแล้วก็เป็นระเบียบมากๆค่ะ
ใช่ เป็นระเบียบมากค่ะ
อยากได้ความมั่นใจด้วยอะค่ะ เพราะว่าพอครอบครูแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเรามีครูบาอาจารย์ในการ support
ตอนที่อาจารย์เริ่มสวดเนี่ยคือขนลุกมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันมีลมเย็นๆพัดมา แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาด้วยค่ะ
รู้สึกว่าเราได้ได้รับกำลังใจแล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะออกไปช่วยผู้คนมากขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ติ๋วนะคะ พรประกาศจอมเพชรค่ะ สัญจรรุ่นแปดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มิ้มพนารายค่ะ สัญจรรุ่นสองเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ริชชี่ธนรัตน์นะคะ สัญจรเชียงใหม่รุ่นสองค่ะ
ระลึกถึงบุญคุณของอาจารย์ค่ะ ค่ะ อยากมาอยากมาไหว้อยากมาแบบอยากมารับพลังค่ะ
ใช่ค่ะ อยากมารับพลัง
คือเรา
จากครูบาอาจารย์
เรามีไพ่อะเนาะเรามีไพ่แต่ที่เราก็อยากระลึกถึงครูบาอาจารย์ของไพ่อะค่ะ ก็เลยคิดว่าการครอบครูหรือการไหว้ครูเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบ มีมีเกิดความแม่นยำในการทำนายทายทักมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมา
อย่างแรกคือปิติเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีความปลื้มปิติมากเลยค่ะน้ำตา
ของพี่ติ๋วตอนแรกตอนที่ครั้งแรกของของคนแรกนะคะ รุ่นแรกนะคะ ก็จะแบบปลื้มปิติน้ำตาไหลค่ะ แต่พอของตัวเองอะค่ะ มันแบบเหมือนมีพลังงานบางอย่างแบบร้อนๆที่หัวเราเลยค่ะ ส่งพลังมาจากอาจารย์ แล้วก็น้ำตาไหลด้วยค่ะ ดีใจค่ะดีใจ
พี่พัฒน์ค่ะ เรียนรุ่น หกสิบแปด ค่ะ
ชื่อต่ายค่ะ ชุติมาเรียนรุ่น แปดสิบสอง ค่ะ
ค่ะ ชื่อฝนค่ะนัทยาพรอยากคงเรียนรุ่น แปดสิบสอง ค่ะ
มีความรู้สึกว่า ระหว่างที่นั่งอยู่ในพิธีอะค่ะ มัน น้ำตามันเหมือนจะไหลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความรู้สึกว่าพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆ คือ ไม่สามารถตอบเป็นคำพูดได้เลยค่ะมันมีความรู้สึก มันบอกไม่ถูกในใจอะค่ะมันมันมีความสุขมากๆ แล้วก็ตอบเป็นคำพูดไม่ได้เลยค่ะ สิ่งที่เราได้สัมผัส กันในพิธีอะค่ะ
สื่อออกเป็นคำพูดไม่ได้ รู้ว่าปิติแล้วก็น้ำตาไหลค่ะ
สื่อว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะค่ะ
แล้วก็ได้รับพลังงานที่องค์ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แบบ เราเองเราไม่รู้จะตอบไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงออกมาเลยอะ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากๆค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย กิจใดๆในโลกนี้ผมไม่มีต้องทำแล้วผมจะบอกคุณเสมอว่าทุกวันนี้คุณเชื่อไหมว่า อยู่เนี่ยเพื่อทำหน้าที่ รับใช้หลวงพ่อ รับใช้เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ใจทั้งหมดเนี่ยกิจในโลกเนี่ยผมไม่มีสิ่งใดต้องทำอีกแล้ว เพราะ จิตที่มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้ปรารถนาอะไรในโลกนี้แล้ว วันหนึ่งนะคุณดูผมเป็นตัวอย่างนะ วันหนึ่งเมื่อคุณดูดวงประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเลี้ยงดูพ่อแม่ครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แล้ว จิตสุดท้ายที่คุณจะคิดได้อย่างเดียวคือมันจะไปอยู่พระนิพพานอย่างเดียวเราไม่คิดจะไปไหนนะ ต่อให้คุณยังมีกิเลสหนาปัญญายังไม่เฉียบคมยังมีเรื่องของความโลภความโกรธความหลงตัดสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ก็ตาม แต่จิต ที่มันทำอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะคิดอยู่เสมอว่าเมื่อใดก็ตามที่จบกิจในโลกนี้แล้วเนี่ยจิตสุดท้ายเนี่ยขอไปพระนิพพาน ฉะนั้นกำลังจะบอกคุณว่า สายของพรหมญาณนะผมไม่รู้ว่า คุณจะคิดยังไงมาเพื่ออะไรปรารถนาสิ่งใด แต่ให้ดูผมไว้เป็นตัวอย่าง เพราะผมมาเพื่อต้องการที่จะสร้างบุญบารมีและกลับไปในสิ่งที่หลวงพ่อท่านพูดคือไปนิพพานให้ได้ทุกคนนะลูกท่านย้ำอยู่เสมอ ส่วนจะไปถึงไม่ถึงอย่างไร มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องสั่งสมบุญบารมีกันต่อจากศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณ
ชื่อหยกนะคะอยู่ในรุ่น เจ็ดสิบเก้า นะคะมีความประทับใจนะคะในในการจัดพิธีเพราะว่าอาจารย์ก็จะมีความละเอียด พิถีพิถันในเรื่องของพิธีการได้มาพบอาจารย์พบ พี่ๆน้องๆทุกๆคนของพรหมญาณด้วยค่ะ
จีน่ารุ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะรู้สึกว่ามีความอบอุ่นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ตลอดเวลาปลื้ม ที่ที่ว่าเราเป็น คนในครอบครัวเดียวกัน
ชื่อเจนค่ะเรียนรุ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะประทับใจทุกครั้งที่มาค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งเหมือนเราได้กลับบ้านได้มาเจอกับเพื่อนๆเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะรักรักษาไพ่พรหมญาณมาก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 ที่สุดถ้าเป็นไปได้อยากจะมา ทุกๆปีค่ะ
ค่ะชื่อหนึ่งค่ะรุ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะ
ชื่อกัญญารินค่ะรุ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะ
ชื่อโอนะคะกมลลักษณ์พลศักดิ์ค่ะรุ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะ
แม่นกพรหมยานรุ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะประทับใจที่ได้กลับมาเจออาจารย์นะคะมารับพลัง รับพลังบวกแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆค่ะได้มารับกำลังใจ มีกำลังใจในการที่จะอ่านไพ่ต่อ
ก็ประทับใจกับการที่มาที่นี่ทำให้เรารู้สึก มีพลังบวกมากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ทุกครั้งที่เข้ามาในพิธีน่ะจะ มันมันปลื้มปิติแล้วก็ร้องไห้ทุกครั้งเลยเพราะว่ามันสัมผัสได้ว่า ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาเราจริงๆ
ตั้งใจที่จะมากราบไหว้ครูบาอาจารย์ และอย่างหนึ่งทุกครั้งที่มางานไหว้ครูเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีที่เคยเจอเนี่ยจะหายไปเลย แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาตลอดนะคะก็เลยตั้งใจที่ต้องมาทุกปี
อมาดามพยากรณ์ค่ะอยู่ปรานบุรีนะคะ เรียนรุ่น เจ็ดสิบเก้า วันนี้เป็นวันที่พี่ดีใจที่สุด แค่คิดก็น้ำตาไหลแล้วตั้งแต่มาจากปรานบุรีอ่ะ <laughs> ตื้นตันใจมาก
เป็นจุมพรหมญาณนะคะ ก็มีความประทับใจมากๆนะคะ ทุกครั้งที่มางานไหว้ครูนะคะ รู้สึกแบบได้รับพลังดีๆกลับไป แล้วก็รู้สึกไป เขาเรียกอะไรอะไปเปิดดวง ไปชี้นำแสงสว่าง หรือไปให้คนที่ลูกดวงอะค่ะที่เข้ามาดูอะรู้สึกเราชัดเจนขึ้น แล้วก็เราก็มีสติมากขึ้นเหมือนได้รับพลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประสิทธิไปแบบเต็มกำลังจริงๆอะค่ะ
พี่นันค่ะ ก็มาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ เอ่อ เวลาไปเวลานั่งช่วงที่ครูบาอาจารย์ลง ประทับที่เวลาครอบครัวค่ะก็จะรู้สึกปิติปิติแล้วแบบน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลไม่หยุดเลยค่ะ